กินไปกินมามันสิ เปรี้ยวหวานหวาน
มื้อนี้มาเก็บสตรอเบอรี่ มันจะลูกน้อยๆลูกใหญ่บ่หลาย
มันเบิดหวดแล้ว บ่ได้ว่าลูกใหญ่มันบ่หลายก็เบิดหวด
บ่มีเลยล่ะลูกใหญ่มีแต่ลูก อันนี้ลูกใหญ่สุดของเก็บมื้อนี้
ก็เก็บไปเลย
นี่รอบสุดท้าย มาแงะหา แงะหาลูกบ่แบบสุกๆ